Little.
I think, I think very, very good though.
ก่อนล่ำก่อน
I am a Buddhist monk
นี่ซื้อว่าแผ่นเสียง
here.
ตากระต่ายล่ำย่าวลองโขงค่ะ
I live here uh, city here. Uh, uh, now I head monk here. Head monk. One leader. <laughs> One leader. <laughs>
หน้าตา เหมือนคนไทย
I am single. Single.
เหมือนคนไทย
You
<laughs> Nobody love me.
The same Thai. <laughs>
Everybody loves you.
<laughs>
นี่น้องก็ยังได้เบ้าเจ้าได้ว่า
I, I am I am vegetarian.
ละไม่เอ้ยไม่เจ้านี่ลม
I am vegetarian.
ผาดงาสิดาพุน
No pig, no meat, no meat.
That's why you're so healthy.
Yeah. <laughs>
ว่าเดียงมา
I hope you have nice day.
Yes, and I hope
I hope.
ว่าเดี
and I hope you have many blessings too.
ยง มา
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
อืม Same thing.
Thank you.
ละนะ
That's it. เอ้ยสวยสวย
เราว่าโอ้น้อเลี้ยวไปทางเหนือพุ่นเวียงจันปากน้ำงึมเห็นตาดอนตาขันขันตาแจงกระแสน้ำปั้นปิวเหลียวไปทิวบนฐานโพธารามกำบันปง
เวทีเวที เวที เวที โอเค
ลอตามสายแม่น้ำโขงเห็นตะเหือพอข้าสิลงแจงท่ากระเบาหลิงไปนาดอนนาคำน้ำไหลโซสุดที่โอยแล้วกันโดดีให้กำฝ่ายห้นึ่ง
ขณะนี พวกเราก็เดินทางกลับแล้วครับ
เห็นตาเหือสาวขาย้วนแก้วอยู่ริมทา
เดินทางกลับแล้ว
เห็นลูกค้าสาสอนเขียวสะอื่นปงใบ
สาวเวียดนามแต่งตัวสวยครับสาว
ยามมาแลลงไตลำโขงแจ้งจังปังเห็นแล้วแต่ทางฟังสายสายน้ำพวกหมูเฮา
รองเท้า ชูหมวก สวย หน้าเราลงรถ ตู้แล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวลงไปทางนาดอนทับหลวงกวงจีดี
ไปสามล้อครับ สามล้อถีบนะครับเนี่ย
เห็นตาดอนหมากอีติดกับดอนพระเจ้าสิบึงเขาท่ากระดิ่ง
มีคณะมาด้วยกันเออปั่นสามล้อไปหมดแล้ว
เลี้ยวลงไปทางน้ำตามฟังกระแสสน
ปั่นสามล้อเข้าไปชมพระราชวัง
ย่านมันแพ้ฟังหากสิคนจมลงน้ำ
กษัตริย์นะครับ รถลาเต็มเลยครับ
อันใดในคงกวงลำของไหลยามเห็นแต่น้ำฟาดฟง
เต็มไปหมดเลย
สิตีต่อ ตาลิง
มอเตอร์ไซค์ก็เยอะครับ มอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะ การขี่รถก็ขี่เรียกกันทางเบื้องขวาครับ เรียกกันทางเบื้องขวาเลย อ๋อ
ละนะ โอน่าเหลียวไปกำดอนเกียงเฮียงหงเห็นตะถาดพนมตั้งอยู่ริมแม่น้ำคนวายอยู่บ่อเสา หากแม่นถาดพระเจ้าตั้งแต่ก่อนปานปฐมเป็นที่เกดีย์สูงหมู่คนถนอมบายเดี๋ยวลงไปทางใต้ดอนสา
วันนี้นักศึกษาเนี่ย
คามาเบดล้มพัดตีฟาตองกระเสน้ำไงละอง
นักศึกษาเข้ามาฝึก เออ
ของไหวโตแก้งดอนโคงไก่เมืองจี ดอนคงอยู่ใต้หันแนมใดมันลีพี
นักศึกษาอีกพวกหนึ่งเขามาฝึก
หนีไปดอนในพุ่นดอนมดแดงแกงสมปอยดอนมันลอยอยู่ใต้
ฝึกมันยัง
ไปหันแม่น
เดี๋ยวเข้าพระราชวังแล้วครับ
ทะเล ว่าอาจพันละนาคงมันโคงไหลบน ไหลไปตกใส่มอนของกระสุตอนนี้
มีคณะตามหลังนะครับ
สิไหลเลียว
หลานๆเด็กๆกำลังถ่ายภาพนะ
สู่ ทะเล สู่ ทะเล
เข้ามาแล้วครับพระราชวังชั้นที่หนึ่งครับ ชั้นที่หนึ่งมีอยู่สามชั้นครับ ชั้นที่หนึ่งสำหรับราษฎร ราษฎรธรรมดา อยู่ครับ
โอ้
ประชากรชาวเวียดนามนี่โอ้มากมายนะครับร้อยร้อยกว่าล้านนะครับ ผู้คนแออัดครับ มากมายครับ แล้วเขาก็ออกบูธครับออกบูธที่งานวันปีใหม่ วันปีใหม่ไกลๆนะครับวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ เตรียมออกบูธแล้วครับ มีไฟแดง นั่นเป็นโรงเรียนนะครับนะ เป็นโรงเรียน เขากำลังฝึกกันอยู่